สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame pangpond อยู่ในเกม mister hopp's playhouse ใน part สุดท้ายครับผมนะ ซึ่งมันยากครับผมนะ ตอนแรกมันยาก ไม่รู้ว่าเทปมันอยู่ตรงไหนสักที่ไหนแดง เอ้ย สักที่ไหนแห่งกันแน่ ตอนนี้เหลือเทปอันเดียว ซึ่งไม่รู้ว่ามัน มันจะอยู่มันจะอยู่ตรงไหนเนี่ย เทป โอ้ยมาแล้วมาแล้วเสียงไอ้ฮอปโป้เอ้ยไอ้ฮอป Mister Hopp เอ้ย go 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 โอ้ Mister Hopp เทปมันอยู่ไหน โอ้ไอ้นี่แหละมี มีไหมวะ โอ้ย เกือบเกือบโอ้ยตกใจ พระเจ้าช่วย ตามก็ตกใจเอ้ย โอ้โห เกือบไม่วิ่งตามติดตูดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่ก่อน เอ้ย เกือบเกือบเกือบ ให้มันรอนี้ ไปตรงนี้ go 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 เออเว้ย เทปมันอยู่ไหนสักที่แห่งเดียว มันน่าจะอยู่แถวโอ๊ย ต้องเหยียบช้างก่อน ช้าง ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเฮ้ยนี่ไงเทปเทปเจอแล้วเจอแล้ว ในวันที่สิบสี่กันยายนเจเนี่ยและกำลังจะหยุด ซึ่งเป็นวันอีสเตอร์ อีสเตอร์ในวันอีกเขากำลังจะเล่นอยู่ แต่ว่าเขาจะอยู่ในหลบซ่อนที่ใต้เตียง แต่ไม่ออกนะผมขออภัย <laughs> แปลนิดเดียวนะ ซึ่งจะอยู่กันในพรุ่งนี้ เจน่าเขาก็อยู่เขาก็อยู่ในความมืดเขาไปที่เขากำลังที่ไปซ่อนที่ประตู รับบี้ อ๋อกดค้างใช่ไหม โอเค อันเหลืออันที่สองครับผมนะ อันที่สอง รู้สึกว่า Mister Hopp มันไม่อยู่สินะ น่าจะไม่อยู่ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เสียงแม่งเงียบแล้ว แสดงว่าไม่มีใช่ไหม โอ้ยเฮีย โอ้ยสัตว์เลยตกใจ โอ้โห นึกว่าไม่มี ไม่ก็โผล่มือเฉยเลย เดี๋ยวเอ้ยจะว่าไปเข้านี้ได้ไหม เอาเข้าไม่ได้ โอ้ยแม่งตกใจเอ้ย เวรกรรม โอ้โห ทางนี้แหละ น่าจะไม่มีประมาณนั้น โอ้โห นึกว่าเสียงเงียบแล้ว แม่งก็มายังอยู่อีก เอ้ย Mister Hopp Mister Hopp ไปดิเอ้ย ไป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  come on come on come on เอ้ยโอ้โทรศัพท์ ไปเหยียบโทรศัพท์ อยู่ไหมวะ เทป ประตู จะว่าไปประตูเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ดิเราต้องไขกุญแจมั้ง เทปจ๋า มันไม่อยู่ไหมวะ โอ้โห หาเทปทั่วเลย อุ้ยอุ้ยเฮ้ย Mister Hopp มา อุ้ย หลบซ่อน หลบซ่อน ไปแล้ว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  โทรศัพท์รับหน่อยดิเอาไม่มีไม่มีใครรับตอบเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้ยห้ามเหยียบห้ามเหยียบ นี่ไงเทปโอ้โห ในวันที่สิบห้ากันยายน กำลังหาอีสเตอร์จนจบแล้วทีนี้ก็ไปที่บ้านแล้วก็จะโทรหาตำรวจว่าเขากำลัง เขากำลังอรุณสวัสดีแล้วก็จากนั้นก็ได้ยินเสียงหายใจ แล้วก็ความน่ากลัวตรงนั้นที่อีกวันหนึ่งเมื่อรับ รับบี้เขาก็อยู่ เขาก็จะอยู่ ที่ไหนสักแห่งน่าจะโอเคมั้ง งั้นเหรอ ไฟล์หาเทปเทปไม่มีนะ ผมแปลอังกฤษน่าจะออกนิดๆมั้งผมก็แปลมั่วนะไม่ไม่แน่ใจนะผมก็แปลไทย นิดหน่อย ไอ้นี่ไปได้ไม่ไปได้ไปได้เฮ้ยโอ้โห mr. Hopp ตาถลนเอ้ย mr. Hopp ตาโบเฉย เฮ้ย mr. hopp's ตาโบ วันดี ขอตามด้วยโอ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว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  come on man come on man กระโดดข้าม โอ้ยโอ้ยเผลอไปเหยียบกีตาร์ ของเล่นกีตาร์ ไม่มีอะไรเลย แสดงว่าน่าจะไม่มีอะไรสักแห่งเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบไปเหยียบรถไฟ โอ้ยโอ้ยเฮียเห็นแล้วยังว่าโหไม่เห็นดีนะไม่เห็นกูตกใจ เอ้ย ตกใจไว้มีไหมเทป โอ้ยเฮีย โอ้ยมันอยู่มันไม่มันเห็นตรงไหนวะ ไปแล้วจังหวะนี้แหละ เทป เออนี่ไงประตูไปโอ้โห นี่มันอยู่ที่ไหนเนี่ยแม่งโคตรสยองเลยโอ้โหลูกตา โอ้โหแม่งสยองนี่มันห้องไหนกันเนี่ยลูกตาแม่งก็เยอะเลยโอ้โหแม่งน่ากลัวชะมัด เอา ไปไหนเนี่ยเทปมันอยู่ตรงนี้ไหม เมื่อกี้เราจะไปไหนวะ เออเว้ยเราไปไหนดี มันมีเทปด้วย เทป เอาแค่นี้เหรอเออไม่มีเว้ยแล้วจะให้ไปทำอะไรนะ โอ้นี่มันห้องนี้เขาสยองอุ้ยเสียงมาแล้ว มันอยู่ไหนวะ เอ้ยไม่เห็นใช่ไหมโอ้โหเสียงมาใกล้ติดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหไปเหยียบของเล่น เกือบไปแล้วไหมล่ะโอ้โหคุณลูกน้อย วันนี้ได้ช้าง ลองเหยียบช้างเดียวมันรอด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วโอเคไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณลูกนะ ไปดีกว่าคุณกระต่าย Mister Hopp อ้าวนี่มันห้องเดิมโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว โอ้ยหาหาเทปมันอยู่ไหนเนี่ยเลยอยู่ที่ห้องเดิมหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ เฮ้ยมันเห็นเราแล้วมั้ง แอดโอ้เหยียบของเล่นโกดดังแอดเลย แสดงว่าน่าจะไปแล้ว โอ้โหไปเหยียบรถไฟเหยียบทั้งสารพัดเลย ไหนวะ เทป ไม่เห็นมีเทปเลย อ๋อหรือว่าไปห้องอันหนึ่งใช่ไหมห้องห้องนี้ใช่ไหม ไอ้นี่ห้องนี้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปหาตรงนี้ โอ้เฮ้ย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  เต็มหน้าเลยไหมล่ะ เดี๋ยวไปยัง คือไปแล้วเดินตามมาเดินตามเดินตาม อันแน่กระต่ายเฮ้ยเอ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาโอ้โห ไปยังวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้แหละ เอ ให้มันมาตรงนี้ โอ้แสดงว่าน่าจะวิ่ง เอาอันนี้ไปแล้วนี่มันห้อง เทปมันน่าจะอยู่ที่ห้องครัวมั้ง สาสาบาน เฮ้ยเชียร์เชียร์ นี่ไงเทปเจอแล้วโอ้ย ในวันที่สิบเจ็ดกันยายนคุณยปปี้กำลังจะมองเห็น นานาแล้วก็อยู่ที่อีสเตอร์ เมื่อเมื่อเล่นอีสเตอร์แล้วก็จะเล่นเขากำลังเมื่อคุณยายจะซ่อม Mister Hopp ตัวเล็กเป็นกระต่ายเขากำลังอยู่ที่อีสเตอร์แล้วก็ซ่อนที่ห้องครัว แล้วก็เอาไว้ตั้งที่ของเล่นนะเพราะเพื่อความน่ากลัวเฮ้อ ใช้ได้เลยเว้ย มาต่อเลย เหลือไอ้ที่สี่แล้ว รู้สึกว่ามันไม่มีมั้ง โอเคต้องหาเทปน่าจะอยู่แถวนี้ มีไหมอันนี้อะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นสินะ ทำอะไรกันอยู่หอแล้วเสียงประตูนี่มันคืออะไร โอ้ยเผลอไปเข้าประตู โอ้ยเฮีย โอ้ยตกใจโอ้ยไม่ตัดตั้งตัว สวัสดี Mister Hopp ข้ามได้ไหมข้ามได้เอ้ยข้ามได้ ข้ามได้ไม่แคร์หรอกกระต่ายเอ้ย เฮ้ยมันเห็นเราแล้วโหตามติดตูดเลย โอ้โหมาอยู่ที่ตามไหนสักเอง Come on man เดินตามไว้เดินตามไว้สวัสดีครับ Mister Hopp เฮ้ยเฮียโอ้ยโทรศัพท์เอ้ยมึงเวรกรรม โอ้ยโทรศัพท์เอ้ยแม่งทำให้กูตกใจเลยโอ้โห ฮัลโหล
Hello? Ruby?
ฮัลโหลครับพี่
It's Mark from next door. Is everything okay there?
อยู่ที่ ประตูนะช่วยเปิด ประตูให้หน่อยช่วยโทรหาด้วย
I've been trying to call for hours. Hello?
ฮัลโหล
Ruby?
โอ้ เฮียหลอนเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเว้ย โทรศัพท์แล้วก็เสียงเหมือนนก โอ้ยเฮีย โอ้ยเวรกรรม ตกใจไหมล่ะโอ้โหนี่ก็มาอีกแล้วมือ Mister Hopp เดินตามติดๆเลยจังหวะนี้แหละโอ้ทีนี้ก็เข้าไปตรงนี้ โอ้โห Mister Hopp จังหวะนี้แหละไอ้โอ้โหเกือบ เดินตามติดตูดเลยโอ้โหว่าแล้วเชียว มายังโอ้ยไปเหยียบกดอืมไอ้กดวินเอ้ยทำไมมึงไม่เก็บลูกเอ้ยนี่มันไม่เก็บของเล่นว่าเดี๋ยวก็หกล้มเป็นอุบัติเหตุเฮ้ยโอ้โหตกใจ เซลขบอน ฮัลโหล
Hello? Ruby? It's Mark from next door. Is everything okay there?
หื ม
I've been trying to call for hours.
เสียยังเอ้ย
Hello?
ไปยัง
Ruby?
เสียงน้องแสงนี่ก็มาอีกแล้วโอ้โห เทป สวัสดีคุณเทปน้อย น่าจะไม่มีเทปอยู่ลิ้นชักหรือเปล่า อันนี้ผมเข้าแล้วมันมาแล้วยัง โอเคเสียงมันห่างไปแล้ว โอ้ยซ่อนซ่อนซ่อนไว้ ตรงนี้มีไหม โอ้ยเฮียมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันอยู่แถวนี้ อุ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วโอ้นี่ไงเทปหวัดดีเทปมานี่หน่อย ในวันที่สิบเก้ากันยายนเพียงแค่ไปหาที่อีสเตอร์แล้วเขาจะโทรหาไปแล้วก็เขาจะนอนหลับดีกว่าแล้วก็เพื่อไปหาคุณหมอใช่ไหมและจากนั้นก็ ก็น่าจะหลบซ่อนทีมั้ง แล้วก็เขาก็คือล็อบบี้เขาจะอยู่ที่โรงเรียนและตอนนี้เขากำลังจะมาและอย่างนะครับ สุดยอดว่ะ ไปหาเทปอีก นานา เอ่ออะไรเนี่ย นานาเขาแล้วที่ เขาจุดไฟเผาเพื่อจะ เพื่อจะช่วยเหลือคุณบาบอยชะมัด ไปแล้วยังไม่ทราบนะครับ สวัสดี Mister Hopp ทำไมตามันโบจัง ตาแม่งสีดำว่าแล้วเชียวเฮ้ยโยมาอีกแล้ว ทำไมมาล่อตรงนี้อย่าดีกว่า ไปเลยเฮ้ย Mister Hopp แกไปหลบซ่อน ทีนี้ก็มาเอาตรงนี้ พิธีนี่ล่อโอ้โหฉลาดจัง ไปหาเทปตรงนั้นอีก เหลืออันที่ห้าใช่ไหมน่าจะอยู่ซ่อนแถวนี้ วิ surprise motherfucker เว้ยโอ้โห Mister Hopp โอ้ยเฮ้ยมาตามติดโอ้โห ตามติดเฉยเลย ไหนไปดูสิ เนี่ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหกระต่ายเอ้ย โอ้โหแม่ก็ เจออีกตัวหนึ่งแล้วโอ้โหมันไปยัง นี่ไงเทปจะตรงนั่งแน่ใจนะไปแล้ว หวัดดี Mister Hopp แม่งก็มาตกใจเฉย ไม่มีใช่ไหมแน่ใจนะดีมาก ในวันที่ยี่สิบสองกันยายนล็อบบี้เขาจะอยู่ที่กำลังกำลังสนุกสนานอยู่และจากนั้นเขาจะมี กับใหม่เออกับใหม่งั้นเหรอกูแปลไม่ออกเลยนะขอไปเฮ้อ แล้วก็จะไปที่ตรง ตรงโถงแล้วก็เขาเพื่อหยุด ก็ไปที่ของเล่นของเล่นกระต่าย แล้วก็จากนั้นเขาจะไปใช้ unlock แค่นี้ก็ผมนะโอ้โหแต่ไม่ออกขอไป ไปหากุญแจ โอ้ไปหากุญแจใช่ไหมหากุญแจ กุญแจเอ้ยมันอยู่ไหน นี่เหรอ ไม่มีอันนี้ล่ะก็ไม่มี หรือว่ากุญแจมันจะซ่อนใต้ที่กระถางดอกไม้ใช่ไหม แสดงว่าไม่มี โทรศัพท์แล้วก็เอารถ โอ้ยเดินตามติดเดินตามติดสวัสดี go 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 เอาลืมมาตรงนี้มีไหม ไม่มีเอ้ยไอ้นี่ผมไม่ได้หา มีไหม โอเคแสดงว่าไม่มีเอ้ยเอ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอ๋อ โอ้โหมันอยู่ที่ทางซ้าย โอ้ โหเต็มเต็ม มีไหมวะรูปป้าหลาก็ไม่มี เออไว้น่าจะหาแถวไหน ไอ้นี่ไหม น่าจะหาที่กระถางไหม น่าจะประมาณนั้นมีไหม อันนี้ไงเจอแล้วโอ้โห ต้องไปไขกุญแจน่าจะที่ประตูห้องนอนไหมเออน่าจะที่ประตูห้องนอน โอ้เสียงมันก็มาแล้ว ผมไม่ได้ใส่หูฟังเลยนะ อุ้ยเสียงเริ่มใกล้แล้วจะจะหายไปแล้วมั้งโอ้นี่ไงอยู่นี่เอง จังหวะนี้แล้วโอ้โห หาไม่ทันเลยมันก็เดินตามติดตุนเลย ที่คุณต้องหากุญแจโอ้โหขี้เกียจหาแล้ว สวัสดีโอ้โห ไม่มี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  go go ไม่ต้องไปแล้วคุณทหารต้องจะยิงปืน Mister Hopp เสียงเงียบแล้ว โอเค เรียบร้อยก็บอกนะหากุญแจ อุ้ยเร็วเร็วเร็ว เสียงน่าจะอยู่ทางซ้าย โอเคหายใจหอบเลย อืมประตูนี้ใช่ไหม ประตูนี้ เออนี่แหละประตูนี่แหละ เอาละอะไร หนึ่งเก้าแปดเจ็ดไหม หนึ่งเก้าแปดเจ็ดประมาณนั้นแหละโอ้โหโอ้ยโห ไอ้ Golden Freddy มึงมาจากไหนเนี่ยโอ้โห กดหมายเลขหนึ่งเก้าแปดเจ็ดแล้วเจอ Golden Freddy จากภาคสองเฉยเลย รหัสประมาณนี้มั้ง อันแน่ รหัสอันนี้แหละ ไปที่ Mister Hopp จากนั้นก็กดปุ่มก็กดเมาส์ใช่ไหมกดเมาส์ซ้าย ไปหา Mister Hopp Mister Hopp มันอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้นี่ไงโอ้ก็เร็วก็เร็ว Mister Hopp มันจะมาแล้ว Come on man Come on เอ้ยดีมากดีมาก จบแล้วยัง Mister Hopp น่าจะเสียงเงียบแล้วโอเค เหยียบได้เลยใช่ไหม เสียงมันไม่มีแล้วโอเคเสียงเพลงไพเราะไม่มีสักแล้วสิ เดี๋ยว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  <laughs> เสียงเคาะประตู เอาห้องมืด ไปเอาไปไม่ได้เหรอโอ้ไปไม่ได้ เสียงมันเงียบแล้ว อืมล็อบบี้ไปหาคุณยายอ๋อไปหาคุณยาย เอ้ารอบนี้มันไม่วิ่งเหรออ๋อมันวิ่งไม่ได้มันไม่วิ่ง เอาคุณยายสวัสดี ผมเจอ Mister Hopp เป็นไงครับผมเจอโอ้โหมาอีกแล้ว ล็อบบี้มาเล่นกับเธอโอ้โหมือก็มาอีกแล้วจะไม่ได้แล้วยิงได้ไหมเอายิงไม่ได้อ๋อยิงไอ้มือสีดำๆให้ขวางกระบอลโอ้โห เอ้ยอย่ามาแล้วโอ้โหอย่ามาเอ้ยหลบทันทันไหม คุณตำรวจครับช่วยดูหน่อย โอ้โหก็ตำรวจมา เอาสวัสดีลูก อืมโอ้ Mister Hopp โอ้โห เป็นไงมั่งเนี่ย ล็อบบี้คุณรอดได้โอ้โหมี ending แต่ว่ามี ending อันเดียวก็ผมนะเอาไว้ที่นี่ก็ผมนะถ้าใครกดไลค์จบแล้วกับ Mister Hopp's Playhouse ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ผมนะเดี๋ยวถ้าต่อไปผมจะเล่นเกมอะไรอีกทิ้งคอมเมนต์ได้เลยครับผมนะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับท่านเพื่อนฝูงชาวโลกไปแล้ว